ในหัวข้อที่เจ็ดครับหัวข้อนี้สำคัญมากเลยแล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่ไหมครับนักเรียนก็จะทำกันผิด นะครับเพราะว่า พอเห็นประโยคคณิตศาสตร์ที่มันมีเครื่องหมายต่างๆมาปนกันนะครับมีทั้งบวกมีทั้งลบมีทั้งคูณมีทั้งหารแล้วก็มีวงเล็บมาปนกันแล้วเนี่ย นะครับ นักเรียนจะเริ่มงงเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะบอกขั้นตอนวิธีการทำนะครับการสลายวงเล็บและเครื่องหมายซ้อนกันเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปนี้ก็แล้วกันนะครับเอาละครับเรียนในตัวอย่างต่อไปนี้ นักเรียนเห็นไหมครับว่า ในตัวอย่างต่อไปนี้เนี่ยมีทั้งอะไรครับ มีทั้งมีทั้งบวกมีทั้งลบมีทั้งคูณมีทั้งหารมีทั้งวงเล็บแล้วมีวงเล็บซ้อนกันให้มั่วไปหมดเลย นะครับนักเรียนไม่ต้องตกใจครับมาเรียนเรียงลำดับความสำคัญของเครื่องหมายก่อนนะครับซึ่งเราได้ ศึกษามาแล้วใช่ไหมครับว่าถ้ามันมีเครื่องหมายซ้อนกันเนี่ยนะครับ เราต้องทำอะไรก่อนนักเรียน วงเล็บเสร็จแล้วมาทำหารหารเสร็จไปทำอะไรครับคูณส่วนบวกกับลบนะครับทำอันไหนก่อนก็ได้เอาคราวนี้นักเรียนก็มาดูครับว่า ในประโยคอันนี้เนี่ย มันมีอะไรอยู่บ้าง นะครับบอกว่ามีวงเล็บไหมฮะมีครับนักเรียนก็จัดการครับวงเล็บใดที่มันยังไม่ ได้คำตอบสุดท้ายเป็นผลลัพธ์สุดท้ายเรียนต้องทำต่ออย่างเช่นลบหกนี่เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วแต่ลบหกบวกกับสามนี่ยังไม่เสร็จนักเรียนก็จัดการนะครับทำในวงเล็บนี้เสร็จซะก่อนเห็นไหมครับนักเรียน ลบหกบวกสามนี่เป็นการบวกการลบธรรมดาถ้าเครื่องหมายต่างกันทำไมครับนักเรียน ถ้าเครื่องหมายต่างกันเราเรียนกันมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าเครื่องหมายต่างกันทำไมครับเรียนนะเอาตัวมากตั้ง ลบด้วยอะไรตัวน้อยแล้วใช้เครื่องหมายตามตัว มากใช่ไหมครับ เห็นไหมตอนนี้เครื่องหมายต่างกันเนี่ยนะครับถ้าเครื่องหมายต่างกันเห็นไหม ลบสิบบวกสามเครื่องหมายต่างกันนะครับนี่เป็นการบวกการลบธรรมดาไม่ใช่การคูณนะครับมาเรียนนะถ้าเครื่องหมายต่างกันก็เอาตัวมากตั้ง ลบด้วยตัวน้อยเหลือก็เอาสิบลบสามเหลืออะไรครับ สิบลบสามเหลือเจ็ด แล้วใช้เครื่องหมายตามตัวมาก ก็คืออะไรครับ ลบ นะครับตัวมากคือสิบก็ใส่เครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายุบไปแล้ว นะครับตรงนี้มันคืออะไรครับมันคือลบเจ็ด ใช่ไหม นะครับ อ่าพอวงเล็บเสร็จปุ๊บนักเรียนต่อไปไปดูอะไรครับ ต่อไปก็ไปดูเครื่องหมายหารนักเรียนก็จัดการไอ้ตรงหารก่อนตรงเนี้ย นะครับเห็นไหม นักเรียนจัดการตรงนี้ก่อนครับตรงเนี้ย ตรงนี้มันคืออะไร อ่า สามสิบ มันถูกหารด้วยอะไรครับลบหก นะครับ สามสิบ ก็คือบวกสามสิบตรงนี้เองใช่ไหมฮะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเรียนไหมครับพอสามสิบหารด้วยหกถ้าเครื่องหมายต่างกันเป็นอะไรเป็นลบเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เท่ากับอะไรครับลบห้า ใช่ไหมครับลบห้า เพราะฉะนั้น นักเรียนก็มาดูเราเขียนใหม่นะครับให้เข้าใจง่ายขึ้น มันตรงนี้มันคืออะไรครับ มันคือ ลบสอง บวกกับเท่าไหร่หนึ่ง นะครับบวกหนึ่งกับตรงนี้ ใช่ไหม อันนี้เครื่องหมายบวกก็ยังอยู่ บวก ลบเจ็ด ตรงนี้ คูณอยู่กับ อะไรครับ ลบหก ไหมครับไอ้ตรงนี้ บวกสามสิบหารด้วยลบหกได้กับลบห้า นะครับตรงนี้ได้มานี้แหละ นะครับ จากนั้นเราจัดการทำไมครับ เหลืออะไร เหลือบวกเหลือลบเหลือคูณที่จัดการคูณก่อนนะครับนักเรียนก็เอาอะไรครับเอาลบเจ็ดไปคูณกับอะไรครับคูณกับหกนะครับมันได้เท่ากับอะไรครับลบคูณลบได้เป็นบวกนี้ได้กับบวกสี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหลืออะไรตัวนี้เหลืออะไรลบสองบวกหนึ่ง บวกด้วยสี่สิบสองลบด้วยอะไรห้าตรงนี้เราก็มาจัดการลบกันธรรมดาเลย นะครับ ลบสองบวกหนึ่งได้ให้กับอะไรครับในลบหนึ่ง บวกสี่สิบสองลบห้านะครับมาเรียนกับอะไรครับ บวกสี่สิบสองลบด้วยห้าเข้าไป ได้เท่ากับอะไรครับบวกสามสิบเจ็ด นะครับ บวกสามสิบเจ็ด ลบหนึ่งบวกสามสิบเจ็ดตรงนี้เท่ากับสามสิบหก เพราะนั้นคำตอบสุดท้ายข้อนี้คือตอบเท่ากับบวกสามสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองลอกแล้วก็ลองไล่ทำดูนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตดูให้ดีนะครับว่าถ้าในโจทย์เนี่ยมีบวกมีลบมีคูณมีหารนักเรียนจัดการทำอะไรก่อนครับวงเล็บแล้วทำหารแล้วมาทำคูณ แล้วก็ค่อยมาทำบวกหรือลบก่อนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างข้อนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ